นี่ดูไกลๆเลยเนี่ยจ่อดูเนี่ยผมจะจ่อให้ดูเนี่ย
Girls came from mighty far, and these local ass ratchets just gotta have it. I call the rappers ass bouncing, cause all these carrots. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Like, what you know about?
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ E Y LAB วันนี้เรามาทดลองอีกแล้วครับผม EP ที่เท่าไหร่ไม่บอกดูเองแล้วกัน วันนี้เราจะมาทดลองอีกแล้วครับ ทดลองแบบง่ายๆเลย เรามาเจอกันครับผม แล้วครับผม ก่อนที่เราจะชมคลิปหรือเราจะทดลองนี่ครับ เสนอสินค้าหน่อยนี่ เสื้อ EY ลายใหม่ครับผมนี่ลายหัวกะโหลกพร้อมชื่อเราสองคนอยู่ด้านหลังครับผม ราคา 250 บาทครับผม ถ้าใครสนใจนะ ผมขึ้นให้เลยเนี่ยสองฝั่งสีดำ แล้วก็มีสีขาวด้วย แล้วผมจะขึ้นให้อีกตรงนี้เลยอ่ะ สีขาวตรงนี้อีกอ่ะ โอเคครับผม ถ้าใครสนใจสั่งได้เลยนะ สีขาว 150 สีดำ 250 บาท ค่าส่ง 40 บาทครับผม แล้วเจอกันผม บ๊ายบาย ครับผม ก่อนที่เราจะมาทดลอง ผมขอบอกอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ ผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์นะ นี่น้ำยาล้างจาน แล้วก็ ต้มบัตร2อันหรืออันเดียวก็ได้ แล้วก็ ถาดนะผม และสีผสมอาหาร นี่ แล้วก็นมกล่องหนึ่งครับผมนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย อร่อยดีเนี่ย มาดูใกล้ๆเนี่ยซูมใกล้ๆหน่อยดู เนี่ยดูเนี่ยเทนมเนี่ย เราจะเอานิดเดียวก่อนแล้วกันครับ ไม่เทเยอะ ต่อไป สีผสมอาหาร นี่ เห็นไหม ผมจะใส่นิดเดียวก่อนนะ ยังไม่ใส่เยอะ เอานิดเดียวก่อน นี่ครับ ผมจะใส่นิดเดียวก่อน อันนี้สีฟ้าครับ ใส่นิดเดียวไปก่อน ไปสีเขียวครับผม สีสุดท้าย โอเคสีเขียว นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่ต่อไปมันต้องบัตร นี่ดูเลยนะนี่ผมจะจุ่มเลยแหละจุ่มน้ำยาล้างจาน นี่จุ่มแล้วนะ นี่ โอเคครับนี่ครับลงมาดูครับนี่ดูให้ดีนะผมจะเอามาจุ่มเลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเปลี่ยนแล้วเห็นไหม นี่ครับผมมาจุ่มน้ำยาล้างจานนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่อาจจะเห็นน้อยหน่อยเพราะว่าผมใส่นมไปนิดเดียวครับนี่เห็นไหมนี่ขยับไหม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับต้องโดนกับน้ำเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับผมเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมการทดลองที่ผมทำเมื่อกี้อาจจะไม่ดูไม่ค่อยชัดนะอาจจะดูแบบน้อยๆไปเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลยครับผม ตอนนี้ผมใส่ให้หมดเลยนี่ครับนี่มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เอาให้หมดกล่องเลย นี่ นี่ครับผม นี่ครับใส่ให้หมดกล่อง นี่ครับสีผสมอาหาร เอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด นี่ครับเอาให้หมดเลยครับ นี่ครับเอาให้หมดครับ เอาให้หมดเอาให้หมด นี่ นี่ครับสีเขียวสีฟ้า เอาให้หมด นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่เห็นไหมเทจนหมดเลยเนี่ย3 ซองนี่เห็นไหมหมดเลย นี่ต่อไปครับ นี่ครับทีเด็ดครับ นี่ครับข้าวต้มบัตรครับผมนี่จุ่มกับน้ำยาล้างจานครับ นี่ครับ นี่ครับผมนี่ นี่เห็นผมไหมเห็นผมไหมเนี่ยดูครับ ดูครับดูดูดู นี่ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมนี่ขยับตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมขยับเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวจุ่มใหม่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่นะ ดูนะ ดูดีๆนะ นี่ครับ นี่ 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 ซูมใกล้ๆ นี่ นี่ เห็นไหม หมุนเอง นี่ครับผม นี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนอันเลย นี่ครับ ใช้อันที่สองเนี่ย เอาให้ชัวร์เลย คนอื่นก็ได้เห็น นี่ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม ง่ายๆ การทดลองง่ายๆ นี่ครับ น้ำยาล้างจานจุ่มแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะ นี่ นี่ โอเคครับผม มาเจอทดลองกันต่อไปเลยครับผม ครับผม แล้วต่อไปเราจะมาทดลองอันที่สองเลยครับผม หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราเป่าลูกโป่งเนี่ย แล้วมันจ่อเทียนเนี่ย คิดว่ามันจะแตกไหม แต่ผมว่าเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่า เดี๋ยวเป่ากัน เดี๋ยวลองเป่า นี่ นี่ดูไกลๆเลยเนี่ย จ่อดูเนี่ย ผมจะจ่อให้ดูเนี่ย เฮ้ย แตกว่ะ
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังตาย
เออ มันก็แตกจริงว่ะ อ่ะครับผม เมื่อกี้เห็นยัง เมื่อกี้เราเป่าปั๊บ แตกเลย นี่ต่อไปเนี่ยผมเอาน้ำใส่ลูกโป่งนะ เดี๋ยวเรามาลองดู ใหญ่จังวะ ใหญ่จังวะ อ่ะแค่นี้แล้วกัน เอาละครับดูใส่น้ำแล้วเนี่ยมีน้ำอยู่นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตาย
เป็นไงใส่น้ำไปเนี่ย นี่ครับ นี่ครับผมนี่เรียบร้อยเลย เอาละครับผมก็เป็นการทดลองเสร็จสิ้นทั้งสองอันเลยครับผมก็ น้องๆหนูห้ามลอกเลียนแบบและอย่าทำตามครับผมควรมีผู้ใหญ่แนะนำแล้วก็ควรดูแลครับผม นี่คือการทดลองแบบง่ายๆเลยทุกคนทำได้หมดครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยครับผม ไว้เราเจอกัน EP หน้าครับแล้วอย่าลืมนะ ผมมีเสื้อ EY อย่าลืมเสื้อ EY เลยเนี่ยผมจะขึ้นให้เหมือนเดิมเลยเนี่ยสีขาวสีดำราคาก็เหมือนเดิมครับ แล้วเราเจอกันครับผมสวัสดีครับ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the overlayer, motherfucker.